เชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะคะ ที่เขาจะมาพูดถึงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเขา แล้วก็การดูแลเส้นผมของเขาด้วย ทุกคนพร้อมหรือยังโอโอพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเก่งน้ำปิงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหล่อมากเหมือนเดิม
สวัสดีครับ
เชิญนั่งได้เลยครับ ได้หมดเลยครับ ตรงไหนก็ได้ครับ <laughs> ได้เลยได้เลยได้เลยอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสองคนทักทายแฟนๆก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สั
บ
สวัสดีพี่ทิม
วัสดีครับ
สวัสดีพี่ดาวด้วยครับ
สวัสดีครับอ่ะสวัสดีโอโอด้านนี้ ด้านนู้น ด้านนั้น ด้านโน้นด้วยได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่แฟนคลับทุกคนนะครับที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นตรงนั้น แล้วก็สวัสดีทีม พี เอ็น จี ทีมวัตสันนะครับ
ครับ
แล้วก็ทีมแพนทีนทุกทุกทุกท่านเลยนะครับ พวกเราเก่งน้ำปิงนะครับเผื่อใครยังไม่รู้จักวันนี้ก็ดีใจมากๆที่
ครับ
ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ รู้สึกได้ถึงพลังของแบบว่าความพริ้วไหวเบาสบาย
อ่า
ความสวยแบบ never ending เอ
อ่า
ถูกต้อง
ออ่ะไหนๆ
ดูแลเส้นผมแบบไหนบ้าง
อ่าปกติเหรอฮะ ปกติก็ช่วงนี้ทำงานทุกวันเลยฮะอย่างอย่างอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยว่าช่วงนี้แบบใช้น้องน้องผมเยอะมาก
อืม
ทั้งสเปรย์ทั้งความร้อน
โอ้
เรียกน้องด้วยเหรอครับ
เรียกน้องผม
เรียกน้อง
อ๋อ
เรียกน้องทุกอย่างเลย
เรียก
น่าเอ็นด
อ่า
น้อง
ูน้ำปิงก็เรียกน้องน้ำปิงอย่างเงี้ยเหรออืม
น้อง ครับ
โอเคครับ เรียกพี่เราน้องบ้างได้ไหม ไม่เอาอย่าเรียกเลยเขิน
ฮะ
รู้แก่ใจ
ครับ ใช่อย่างอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยว่าเจอสเปรย์เจอความร้อน
ครับ
เจอมลภาวะอะไรแบบเนี้ยแล้วผมเก่งอ่ะเป็นผมที่ค่อนข้าง
อืม
sensitive ฮะเวลาใช้ product ที่แบบไม่เข้ากับน้องเนี่ยมันจะเกิดการระคายเคืองบางทีผมร่วงบ้างอะไรแบบเนี้ย
น่าร
น่ารักั
ก อืมเออ
ครับผมนั่นแหละฮะก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ที่อ่อนโยนนะบางเบาใช่ใช่ครับ
อืม น้ำปิงมีอะไรจะเสริมพี่เก่งไหมคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วก็ดูแลน้องนะครับ ผม
น้องผมของเราเออ
น้องผม ใช่อย่างดีนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเราทำงานเยอะอะไรเงี้ย เราเลยรู้สึกว่ามันหายากมากๆกับแชมพูที่จะตอบโจทย์ของเรา เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยคือมันต้องบำรุงล้ำลึกเนาะพอผมเราเจอ product หรือความร้อนบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ อย่างตัวแพนทีนตัวเนี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราเราเลือกใช้แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรใหม่ๆที่ดี เพราะว่ามันแบบเบาสบายแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันค่อนข้างที่จะแบบอ่อนโยน
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเป็นคนที่หนังศีรษะค่อนข้าง sensitive ก็เลยชอบแบบอะไรที่มันแบบว่า
อืม
gentle มากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยคืออย่าราคาแพง
อืม
เพราะว่าใครที่
อ๋อ
อ่า
ติดตามน้ำปิงมานานจะจะรู้ว่ามันมีตำนานของการซื้อแชมพูในราคาแพงมาใช้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่ง เรารู้สึกว่าบางทีมันมันไม่ได้ตอบโจทย์บางทีตัวราคาที่มันน่ารักแล้วมันใช้ได้บ่อยๆใช้ได้แบบเหมาะกับเราน่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยครับก็
อืม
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 เลยแบบว่าช่วงนี้ก็เลยหันมาใช้ตัวที่อยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยแหละครับแบบช่วยบำรุง
โอ้ตัวใกล้ๆแถวนี้
อ่
ใช่
อืม
อืมชื่อมูเท
อืม
า
นตะอะไรสักอย่างครับ
อ่าอ๋อเก่งมากเก่งเสมอเจอทีไรก็คือเก่งเสมอขายของเก่ง
อ่า
ไม่ไม่ไม่ครับเก่ง kengnamping ครับ
ครับ
เออขอโทษทีพี่เราตกเองแหละต้องเป็นเก่งไม่ใช่เก่งเสมอเป็นเก่ง
เก่งน้ำ
เก่งน้ำ
น้ำปิ
ปิง
ปิง
งเสมอ
ใช่เก่งน้ำ
เออ
ครับผม
ปิงเก่งน้ำปิงขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ดาว
เออ ได้เลยได้เลยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้ก็เก่งน้ำปิงได้เรื่อยๆเลยเดี๋ยวเราอยู่กันอีกยาวนาน
ครับ
นะครับเอาล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะพี่เราเชื่อด้วยความที่สองคนนี้ทำงานเยอะแล้วก็เรียกว่าต้องใช้ผมทุกวัน
ครับ
เราก็อาจจะมี solution อะไรบางอย่างเคยไหมที่เรามีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม
เคยฮะตัวเก่งนี่ลองมาหลายแบบมากๆแล้วก็ค้นหาเขาเรียกว่าพูดเว็บไซต์ได้ไหม
อย่าดีกว่าพี่
อ๋อโอเคครับ
เอา Search Engine Search Engine
เออ Search Engine
Browser เราหาในเบราว์เซอร์
Search Engine คืออะไร
แพลตฟอร์มหนึ่ง
Search Engine คืออะไร
น้ำปิงคือเป็นทุกอย่างตอนเนี้ยเป็นทุกอย่างอ่ะก็คือเราไป
ครับ
search ไปหาข้อมูลมา
อ่า
เอ
ใช่ใช่ก็จะมีความเชื่อหลากหลายความเชื่อแล้วแต่แล้วแต่กลุ่มแต่ละกลุ่มก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกัน
อ เออ
กลุ่มของเก่งก็จะมีความเชื่อว่าการที่เราสระผมแล้วมันเอียดเนี่ยมันจะสะอาด
อ่า
เคยไหม
อันนี้สระผมหรือเบรกรถมันเอียดอะไรขนาดนั้น
เหมือนกันไหม แปลว่าเราอยู่คนละกลุ่มละ
อ่า
เราอยู่คนละกลุ่มกันละ
อ่า
อ่าใช่ฮะ
เราเคยอยู่กลุ่มผิดมาก่อน
ครับ
เออเราเป็นความเชื่อผิดๆมาก่อน
ก็สระสระแบบสระทีสามสี่ครั้งอะฮะจนแบบผมมันมันเอียดเลย
โอ้โห
เลยเลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะสะอาดแล้วล่ะ
อืมซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบนั้นเนาะ
ใช่ ใช่ฮะ
โอ้โหอย่างนี้เรียกเรียกว่าทำลายทั้งผมแล้วก็ทำลายทั้งหนังศีรษะด้วย
ครับ
น้ำปิงล่ะครับแต่น้ำปิงอะดูไม่ค่อยพลาดอะ
น้ำปิงไม่น่าจะมีความเชื่อที่ผิดมากๆแบบพี่เก่งนะครับกับการสระผมครั้งละสองอาทิตย์
โอ้
แต่
โห
ครับ
แต่โทษนะโอ้โหด้านหน้าหัวเราแบบโอ้โห
เราก็ไม่เบาค่ะ
เอ้า
แฉได้ค่ะพี่เก่งคะ
ครับผม
แฉได้เลยค่ะ
พี่พิมถาช่วยน้ำปิงด้วยครับ
นี่แน่เลยค่ะเราต่อเลย
<laughs>
น้ำปิงบอกว่าปัญหาทางครอบครัวให้เจรจากันเองนะคะ
ไม่ไม่ ไม่น้ำปิงก็ก็มีบ้างครับเพราะว่าส่วนตัวเราจะมีช่วงหนึ่งที่เขาจะพูดกันแบบว่า
อืม
ชาวเน็ตชาวเน็ตเขาจะพูดกันอะไรเงี้ยว่า
อ่า
เขาเมากันยังไงบ้าง
เมากันว่าอย่าไปใช้อะไรที่มันฟองเยอะมันแบบ
อ่า
มันไม่ดีฟอง
มันเหมือนพวกแบบ skincare อะไรพวกฟองเยอะมันอาจจะระคาย
อืม
ฟองเยอะคือไม่ได้
เคือง
อ่า
อ่า
คือไม่อยู่ในเทรนด์ต้องใช้อะไรที่แบบว่าไม่มีฟองเลย
อ่า
เราก็หลงเชื่อไงเพราะเราก็อุ๊ยเชื่อคนง่ายซะด้วยเห็นข้อความในเน็ตเขาว่ากันแล้วก็เชื่ออยู่ช่วงหนึ่งว่าพวกยาสระผมหรือว่าที่เราใช้ในการทำความสะอาดอะไรเงี้ยเน้นเลย
ครับ
อืม
อย่ามีฟองแต่จริงๆแล้วมันเป็นความเชื่อที่แบบไม่ได้ถูกต้องอะไรเงี้ยครับจริงๆการการมีฟองมันเป็น
อืม
มันไม่ได้เป็นตัวแปรในการที่จะทำร้ายผมหรือว่าทำให้ผมเสียอะไรเงี้ยบางทีตัวฟองนั้นมันออกแบบมาเพื่อทำความสะอาดหรือบางทีให้ความ
อืม
gentle บางอย่างกับ อ่าตอนที่เราสระเนาะมันก็จะได้ experience ในการสระที่มันต่างกันไปอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้เราตอนที่สระปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็ยังแบบว่าอุ้ยมันแบบนุ่มฟูอะแล้วน้องผมเราก็ได้แบบรับการบำรุงไงครับมันก็แบบว่า
เออ
เป็นฟองที่ถูกต้องก็คือแบบลบล้างความเชื่อพวกแบบว่ายาสระผมที่เป็นเจลใสอะไรอย่างนี้ไปก็เป็นแบบเป็นนวัตกรรมที่เราก็ต้องมาดูกันใหม่นะว่าจริงๆการมีฟองมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเงี้ย
ใช่ อืม ใช่ เออเก่งมาก เก่งน้ำปิง เออเก่งน้ำปิง ดาวนี่เก่งโต๊ะเก่งน้ำปิงเก่งมากเอออย่างนี้นะคะอ่ะเขาลุ้นไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรกันยังไงบ้างนะลูกสองคนสามารถขยายความได้ไหมคะเก่งน้ำปิง
เออ ใช่ เก่งน้ำปิงได้ไปด้วยไหมครับ
อ่า
พี่เราไม่รู้อันนี้ต้องคุยกับทางแพนทีน เออ
<laughs>
ไม่ไม่เขาว่ายังไงนะครับเมื่อกี้
ครับ
มีอะไรเสียงกระซิบจากเอ่อเนี่ยอากาศธาตุแถวนี้แล้วเราได้รับสื่อสารข้อความออกมาว่าอย่างไรครับพี่เก่ง
ครับ เขาเขาสื่อว่ายังไงนะ
พี่เราเคยคิดนะว่าถ้าเก่งไม่มีน้ำปิงจะทำยังไง เพราะว่าเหมือนเป็นทุกอย่างมีอะไรปุ๊บมองตาอย่างเดียว
ครับ เป็นเป็นทุกอย่างแล้ว
ใช่ไหม ตั้งแต่เจอกันที่งานที่แล้วก็น่ารักแบบเนี้ย
ครับ
แต่เป็นไม่ได้อย่างเดียวครับเป็นแชมพูมันก็ต้องใช้แพนทีนไงครับ
อ่า
เธอมันเลิศเออเอาขายต่อได้เลยไปลุ้นไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรยังไงนะ
ครับ รุ้นไปเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหมฮะก็อย่างอย่างที่บอกครับว่าตอนนี้บูธวสันต์เขาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับพี่ๆคนไหนแบบ
อืม
อยากจะมีสิทธิ์ลุ้นเที่ยวญี่ปุ่นก็สามารถมา หาซื้อกันได้ครับ
อืม
ไหนไหนไหนลองขอลองเป็นภาษาเหนือได้ไหมเพราะว่าแบบ
เอออุ้ยอยากฟัง
เออแบบจะได้แบบชาวสยามที่แบบ
อ่า จะได้ไปญี่ปุ่นตอนเหนือเหรอ
อาจจะใช่เราไม่รู้เมืองไหนไงครับ
เขาเชื่อมได้ด้วยชอบมาก
ถามพี่แพรวดูว่าไปเมืองไหน
โอเคครับก็ เอ่อ พี่ๆคนไหนนะครับตีอยากมีสิทธิ์ไป รุ่นแอลญี่ปุ่นนะครับก็ตอนนี้ทางบูธวสันต์เขาอยู่ข้างๆแล้วนะครับมาหาซื้อกันได้ครับ
อ่า
เออ
ไม่แต่ว่าอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าซื้อผลิตภัณฑ์ตรงนี้ที่บูธของวสันต์นะครับก็สามารถแลกตัวรางวัลได้เลยนะครับตามกติกาก็สามารถลองสอบถามตรงข้างหน้างานได้นะครับแล้วก็ได้ร่วมลุ้นไปญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมก็
ครับ
ครับ
อืม
อยากให้ทุกคนได้ลองไปที่ญี่ปุ่นเหมือนกันแบบว่าไปสระผมที่โน่นอะไรอย่างงี้นะครับก็
อ่า
ไปดูที่มาที่ไปของเอกสิทธิ์ของเขา
ใช่
ครับ
นวัตกรรมของเขาเนาะ
ใช่แต่ว่าที่สำคัญเลยคือต้องเป็นสมาชิกของวสันต์คลับนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็
อื ม
สมัครได้ไม่ยากครับก็จะได้ร่วมลุ้นแล้วก็ได้รับของรางวัลที่พิเศษด้วยครับ
อ
เชิญชืวนครับทุกท่านแฟนคลับของ
ม
kengnamping ด้วยแล้วก็ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยครับ
ครบถ้วนทุกประการนะคะ เมื่อกี้พี่พิมพ์เขาได้บอกไปแล้วว่าเขาลองใช้แล้วเป็นยังไง ในฐานะที่เราเป็นแบบเป็นผู้บริโภคไปเลย
น้องน้องก่อนละกัน
ได้น้ำปิงก่อนก็ได้
ครับ
แล้วตอบครับดังมากตอบพี่ดาวดังมาก ไม่น้ำปิงก็ได้เป็นผู้ใช้จริงแบบจริงๆนะครับเพราะว่าเราได้ร่วมงานกับทาง Pantene Miracle เนี่ยหลายครั้งเหมือนกันแล้วก็เราได้ไปไลฟ์แล้วก็ได้ตัว product กลับไปใช้ด้วยนะครับซึ่งก็ชอบตัวสีชมพูมากนะครับพิงมูเทงกะนะครับก็เป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าตอนแรกเราก็ยังแอบคิดว่าเฮ้ยมันจะแบบเป็นยังไงเพราะว่าถ้าพูดตามตรงเลยคือเรารู้สึกว่ามันอาจจะแบบเบาไปหรือเปล่าสำหรับเราเพราะว่าตัวน้ำปิงเองค่อนข้างจะใช้ผมหนักเราจะชอบ
อ่า ผลิตภัณฑ์เราเยอะมากบนผมอะสปงสเปรย์
ใช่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 แล้วก็แบบมีการหนีบมีการแบบนั่นโน่นนี่เยอะอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าจริงๆชอบใช้แชมพูที่มันแบบดูมองภายนอกแล้วดูแบบ
ตึบ
ตึบตึบหนักหนักบำรุงเยอะๆที่แบบเคลมแรงๆอะไรครับก็เลยแบบเออลองลองเปิดใจให้น้องตัวนี้ดูเพราะว่าน้องดูเป็นแบบดูเป็นแบบบุคคล friendly เป็นแบบ product friendly ที่ดูแบบน่ารักสีชมพูอะไรเงี้ย
เอาก็จริงแบบเอาจริงๆขวดขวดอะไรคือสวยหมด
ใช่ใช่สวยมากซึ่ง
ใช่
อืม
พอได้ลองตัว Pantene Miracles ตัวเนี้ยครับที่เป็นสูตรมูลแห่งการู้สึกว่ามันมันหอมมากมันเป็นกลิ่นที่แบบว่ามันอโรมาตอนที่เราสระผมแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนได้เข้าสปาเบาๆ
โอ
เหมือน้ว่าเราได้แบบสระผมแล้วมีความกลิ่นอายของความแบบญี่ปุ่นเบาๆเพราะเขานำเข้ามาใช่ไหมครับแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีความพรีเมียมบางอย่างที่
อ่า ครับ
อืม
บอกไม่ถูกอ่ะเพราะเพราะว่าเป็นนวัตกรรมของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเขาจะคิดมาดีแล้วพอเราใช้จริ่งแล้ว
อืม ใช
ครับ
มันสามารถทำให้ผมเรามันแบบสระได้แบบสะอาดแล้วมันก็แบบว่ามีความอ่อนโยนต่อหนังศีรษะของเราด้วยและที่สำคัญเลยคือแบบว่ามันได้แบบประสบการณ์ที่มันแบบพรีเมียมมาบอกไม่ถูก
โอ้แล้วมัน relax เนาะอยู่ในห้องน้ำ
relax ใช่ครับ
พี่พิมพ์เลยสระผมไปสิบห้านาทีทุกวัน
โอ้ยพี่พิมพ์ลองสระสามรอบดูไหมครับ
ยาก
โอ้อย่า
พี่เก่ง
อย่าอย่าเลยมันเป็นวิธีที่ผิด
อ๋อโอเค
ใช่เพราะว่ารอบเดียวก็สะอาดแล้วเนาะพี่พิมพ์
ครับผม
ใช่รอบเดียว
เนาะ
ใช่ฮะ
สะอาดแล้วค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็ลง conditioner
ใช่แต่แค่มันชอบกลิ่นชอบ moment
อืม
อื
ก็เลยยืนแบบว่าโอ้สระไป
ม
ใช่ไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
เออพี่เก่งตาเราแล้วค่ะ
เก่งพี่เก่ง
อ๋ออาเก่ง
รออยู่
อย่าลืมอย่าลืมของตัวเอง
เหรอฮะ อ๋อ
โอ้ยเนียนเหมือนกันนะเนี่ยเออ
ครับผมอ๋อจริงๆเก่งชอบมากอย่างอย่างตัวที่เก่งได้ลองใช้นะครับ
อืม
Moisture and Power ตัวนี้บอกเลยว่าแบบเก่งชอบ texture ของเขาก็คือมันจะมีอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันตอนตอนทดลองบนเวทีใช่ไหมมันจะมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรวิปครีมเหรอฮะ
ใช่เหมือนจะเป็นวิปฟองขึ้นมานุ่มๆแชมพูวิป
อ่าวิปฟองนุ่มๆแล้วเก่งชอบมากเก่งรู้สึกว่าอะไรอ่ะวิปครีม
เป็นแฟนเซลว่าหิว
ไม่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 ใช่ตัวที่อยู่ออฟฟิศนะไม่ใช่ไม่ใช่วิปครีม
อ่ะ
เออ
ใช่ฮะน้องน้องหมาที่อยู่ออฟฟิศชื่อวิปครีม
อ๋อ
อ๋อโถ
ไม่เราได้ลองชิมไหมครับ
ไม่ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ texture เขา texture
อ๋อ texture
ครับผมชอบมากรู้สึกว่ามันมันสนุกกับการที่เราได้สระผมอะฮะ
เออ อืม
เรารู้สึกว่าอย่างอย่างที่เก่งบอกว่าคือผมเก่งอะมันก็จะมีเจอสเปรย์เจอมลภาวะมันก็จะมีความเสียบ้างแต่พอใช้แล้วรู้สึกว่าผมของเรามันมันลื่นอะมันมัน
อืม
มันเงางามอย่างบอกไม่ถูกอย่างมันพรีเมียมอะอ่า
เอางี้ถ้าตัวคนเดียวพูดมันอาจจะไม่น่าเชื่อน้ำปิงผมเขาเงางามนุ่มจริงไหมคะ
ครับ
เงางามนะครับอ่าดูดูดูอ่ะ
ครับ
ไม่แต่ว่าหลังๆผมเขาแบบดูเงางามแล้วผมหนาขึ้นจริงๆ
ล่าล่าสุด
อืม
คือเราไม่
ดีใจมากตอนเช้าเลย
ตอนเช้าเช้านี้เช้านี้
พี่แฟร์ช่างผมบอกว่าอุ้ยเก่งผมผมดีขึ้นนะเนี่ย
อ่า เออนี่เรื่องเล่าเช้านี้
ผมเยอะขึ้นนะ
อันนี้อยู่ในเหตุการณ์จริงๆ
เออ
เพราะว่าพอพูดปุ๊บเขาดีใจ
ครับผม ดีใจเลยโอ้
เพราะเอาจริงๆช่างผมคือคนที่สัมผัสผมเราบ่อยที่สุด
ใช
เขาจะเห็นการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด
่
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือยืนยันได้เลย
แล้วก็เสริมอีกอย่างหนึ่งว่ารู้สึกว่าถ้าจะใช้ให้ดีเนี่ยทั้งพี่เก่งกับน้ำปิงคือตอนที่ได้
อืม
product กลับไปใช้เนี่ยคือเราได้ไปทั้งไลน์เลย
ครับ
ทั้งตัวแบบว่า
ค่ะ
conditioner แล้วก็ treatment อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าพอใช้ครบกระบวนการแล้วมันเหมือนช่วยเสริมกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
จริงๆใช้แค่แชมพูก็โอเค แต่พอเราใช้ตัวที่มันเป็นบำรุงหรือ
อืม
conditioner หรือ treatment อะไรเงี้ยมันยิ่งทำให้ผมแบบนุ่มลื่นอะไรเงี้ยเวลาสางมันก็จะไม่แบบ
conditioner อืม
มันจะไม่มันจะไม่สากมันจะไม่เอียด
ไม่ติด อืม
อืม
แล้วมันก็รู้สึกว่าอุ้ยผมเราสุขภาพดีมากเลยอะไรเงี้ย แล้วหลาย
เออ
ๆ คนบอกเลยว่าผู้ชาย ไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าเกิดว่าผมสวย หน้าตานั้นเราจะสวยไปด้วย
จริง
หน้าตาเราจะดีไปด้วย
จริง
คนที่ผมสวยผมหอมจะดูมีเสน่ห์ขึ้นอีกเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
ครับ
เราแบบหลังจากใช้ตัวนี้คือเราไม่ค่อยมีแบบ
อืม
bad hair day เลย เราก็จะค่อนข้างแบบผมดี
อืม
ไม่ว่าจะวันที่เราเซ็ตผมหรือไม่เซ็ตผมอะไรเงี้ยครับ
โอ้ ก็อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์การใช้ของทางน้องพิมพ์ ของทางพี่เก่ง แล้วก็พี่น้ำปิงด้วยนะคะของสำหรับของดาวอ่ะ
ครับ
ก็คือลองใช้แล้วเพราะว่าทางแผ่นดินส่งมาให้ด้วยขอบคุณด้วยนะคะ รู้สึกว่ามันนุ่ม อันอันดับแรกเลยคือพอสัมผัสแรกคือโฟมแบบวิปโฟมนุ่ม แล้วก็รู้สึกว่ามันสะอาด มันค่อยๆ เหมือนเก็บสิ่งสกปรกอะไรต่างๆบนผมเราได้ แล้วไม่ต้องสระแบบถึงสองครั้ง ครั้งเดียวก็รู้สึกได้ พอปาด conditioner ไปปลายผมที่มันเคยยุ่ยอ่ะ เข้าใจคำว่ายุ่ยไหมปลายผมยุ่ยอ่ะ มันรู้สึกเหมือนมันมันกอบตัวเองเข้ามาได้ดี
เป็นยังไงครับ
อ่า
ขึ้น แล้วถ้าสมมติว่าวันไหนยุ่ยมากให้โปะทรีทเมนต์ลงไปอีกค่ะ
ครับ
มันจะยุ่ยน้อยลงมาก แล้วก็รู้สึกว่าผมใหม่จริง ๆ นี่คือฤดูกาลใหม่ของผมเรา เออ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ลองอยากให้ลองนะคะ แต่ว่าขนาดนี้แล้วก็เลยอยากให้เก่งน้ำปิงฝาก Pantene Miracles Japan Premium Edition กับทุกคนอีกรอบนึงได้ไหม จะได้เชื่อจะได้รีบเดินไปเลย
ได้เลย ครับผมก็ขอฝาก
อืม
Pantene Miracle Japan ด้วยนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าดีมาก ๆ แล้วก็ที่สำคัญคือใครๆที่อ่าไม่ได้เป็นพี่ๆ Lucky Fan ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับ สามารถซื้อที่ตรงบูธวสันต์ได้ แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับ ตัว product นะครับ พร้อมลายเซ็นของพวกเราเซ็นสดเลยนะครับ ก็ ห้ารางวัลนะครับลุ้นกันได้นะครับผมใช่ฮะ
น้องน้ำปิงมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับลูก
ครับก็ฝาก Pantene นะครับ Miracles นะครับทั้งตัวทั้งสอง Product Line เลยทั้งตัวแบบว่าโมตินกะแล้วก็ตัวสีเหลืองที่พี่เก่งใช้นะครับ ทั้งสองอย่างก็อยากจะพูดสรุปง่ายๆเลยแล้วกันว่ามันเป็น Product ที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่น ซึ่งอ่ะอันดับแรกเราไว้ใจแล้วเราว่ามันเป็นนวัตกรรมที่แบบว่าคิดมาดีเป็นเอกสิทธิ์ลับ
เป็นเอกสิทธิ์ลับจากเขา
ครับ
มากๆแล้วก็มันมีความพรีเมียม
อืม
ซึ่งความพรีเมียมเนี้ยมันอยู่ทั้งตั้งแต่ตัว product ตั้งแต่เราซื้อมาวางไว้ในห้องน้ำแล้วว่ามันวางไว้ที่ไหนแบบ มันก็ดูสวยงามดูแบบว่า luxury
ห้องน้ำดูแพงขึ้น สองร้อย
เออ
ห้องน้ำดูแพงขึ้น
เปอร์เซ็นต์
เราดูเป็นคนติด glam ขึ้นมาทันทีด้วยแชมพูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม <laughs>
ครับ
เออ
มันก็เริ่มจากอะไรอย่างงี้ได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ถ้าใครที่อยากหาตัวที่เป็นแชมพูแล้วมีความแบบว่าอ่อนโยนต่อผม แต่ว่าก็ยังให้ความดุดันในการที่จะแบบชำระล้างสิ่งแบบ
อาจล้ำลึก
แปลกปลอมใดๆล้ำลึกหรือว่าบำรุงอย่างทรีทเมนต์หรือ
อืม
conditioner ที่มันโอเคแล้วแบบมาในราคาที่มันน่ารักย่อมเยาอ่ะเราก็แนะนำตัวนี้เลยแบบเป็นตัวใหม่ที่เขาเรียกว่าเขาศึกษามาดีแล้วกัน
อืม
research มาดีกว่าจะออกมาเป็นตัวนี้ครับก็เลยอยากให้ทุกคนแบบไว้วางใจได้เต็มที่เลยถ้า
ค่ะ โอ้โห
ถ้ายังรู้สึกว่าผมน้ำปิงมันดูแล้วมันยังอยากไม่อยากใช้ตามดูผมพี่พิมถาก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำปิงใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวอาจอาจจะผมแบบสวยขึ้น
โอ้ลูก
อ่า
เรื่อยๆพรีเซนเตอร์
รอรอเราจะใช้ไปเรื่อยๆ
รอก่อน
แต่เท่านี้
ใช่
ครับ
ก็ดีมากแล้วนะ ถ้าเทียบกับตอนนู้นที่เราเจอกันน่ะ
โอ้ยขอบคุณฮะ
ก็คือรู้สึกได้เลยว่าผมแบบผมสุขภาพดีขึ้น
โอ้ย
ดูเงางามขึ้นจริง
ตอนนั้นยังไม่รู้จักไงครับ
ครับ
ๆเออ
ยังไม่รู้จัก Pantene Miracles ขนาดนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นโอโอทั้งหลายค่ะ รีบไปเดินไปซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ดาวขอย้ำนิดนึงนะคะสำหรับกิจกรรมของ Lucky Fan นะคะ ทุกท่านที่ร่วมสนุกเนี่ยขออนุญาตเอ่อยืนยันสิทธิ์นะคะ ที่งานเมื่อถึงเวลาประกาศรางวัลในช่วง สิบหกนาฬิกาสามสิบห้า นาทีนะคะ เอฟ วาย เอฟ วาย ไอ กันไว้ก่อน เดี๋ยวบอกเดี๋ยวถามอิมถามกันบ้างดีกว่า ในฐานะที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ขอให้ฝากอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะสำหรับ Pantene Miracle Japan Premium Edition ค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็จริงๆสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น แล้วก็ไม่เท่ากับการที่ได้ลองจริงๆเนาะยังไงก็ขอเป็นตัวแทนของผู้บริโภคแล้วกันดีกว่าค่ะ
อืม
ว่าที่พิมพ์ได้ลองมาจริงๆอ่ะมันได้เห็นผลจริงๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่เป็น Product จากญี่ปุ่นน่ะที่เป็นนวัตกรรมทั้งหมดที่เขาคิดค้นมาอย่างใส่ใจอย่างดีมากๆนะคะ
ค่ะ
มาถึงมือของเราแล้ว แล้วก็มาถึงในราคาที่ย่อมเยามากๆ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในไลน์ของเป็นแบบแชมพูพรีเมียมก็ตามใช่
พรีเมียมก็ตาม
ยังไงก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ
อืม
ยังไงอยากให้ไปลองได้เลยกับเอ่อ Pantene Miracle Japan Premium Edition นะคะ ทั้งสองสูตรเลยเนาะแล้วก็ขอเพิ่มเติมฝากให้ Pantene สักนิดนึงแล้วกัน อยากให้ทุกคนกดติดตามแพลตฟอร์มทุกทุกช่องทางของ
ค่ะ
Pantene เลยนะคะ เพราะว่าเขามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆ อัปเดตเราตลอดเวลาเลยค่ะ
ได้เลย
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะทุกคน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ทั้งสามท่านอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ